ขอเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมกันสวดพระคาถาชินบัญชร เพื่อเสริมสร้างบุญกุศล ทำสิริมงคลให้เกิดขึ้นกับชีวิต ขอเชิญตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัตถวิสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัตถเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หัตถเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจทาคิเนโกนทันโยปิติภาคัสสมิงโมคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสสมิงสุริโยวปพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภีโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจยิเมชาตานะลาเตติลกามมา เสสาสีติมหาเทราวิจิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเทราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันติตา รัตนางปุระโตอาสิทาคิเนเมตสุตกัง ทชักขังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง กันทโมรปริตตัญจะอาตานาติยสุตกัง อากาเสชัตนังอาสิเสสาปาการสันติตา ชินานา นาวรสังยุตตาสัตตปาการลังกตา วาตะปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชชันตุปัตถวา อาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสา วสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเร ชินปัญชระมัชฌัมหิวิหะลันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุตโตสุรักโค ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาลิโตจลามิชินะปัญชเร ติชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัตถเวสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัตถเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หัตถเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจทาคิเน โกนทันโยปิติภาคัสสมิงโมคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสสมิงสุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภีโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจยิเมชาตานะลาเตติลกามมา เสสาสีติมหาเทราวิจิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเทราชิตะวันโตชิโนรสา ชลันตาสีลเตเชนะอังคมังเคสุสันติตา รัตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตสุตกัง ทชักขังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง คันธโมรปริตตัญจะอาตานาติยสุตกัง อากาเสชัตนังอาสิเสสาปาการสันติตา ชินานา นาวรสังยุตตาสัตตปาการลังกตา วาตะปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชชันตุปัตถวา อาเซสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสา วสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเร ชินปัญชระมัชชัมหิวิหะลันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุตโตสุรักโค ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาลิโตจลามิชินะปัญชเรติ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัตถเวสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัตถเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หัตเยเมอนุรุตโธสารีปุตโตจทากิเน โกนทันโยปิติภาคัสสมิงโมคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสสมิงสุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภีโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจยิเมชาตานะลาเตติลกามมา เสสาสีติมหาเทราวิจิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเทราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันติตา รัตนางปุระโตอาสิทาคิเนเมตสุตกัง ทชักขังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง กันทโมรปริตตัญจะอาตานาติยสุตกัง อากาเสชัตนังอาสิเสสาปาการสันติตา ชินานา นาวรสังยุตตาสัตตปาการลังกตา วาตะปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชชันตุปัตถวา อาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสา วสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเร ชินปัญชระมัชชัมหิวิหะลันตังมหีตะเล สัทธาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุตโตสุรักโค ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาลิโตจลามิชินะปัญชเร ติชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัตถเวสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัตถเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หัตเยเมอนุรุตโธสารีปุตโตจทาคิเน โกนทันโยปิติภาคัสสมิงโมคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสสมิงสุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภีโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจยิเมชาตานะลาเตติลกามมา เสสาสีติมหาเทราวิจิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเทราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันติตา รัตนางปุระโตอาสิทาคิเนเมตสุตกัง ทชักขังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง กันทโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกัง อากาเสชัตนังอาสิเสสาปาการสันติตา ชินานา นาวรสังยุตตาสัตตปาการลังกตา วาตะปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชชันตุปัตถวา อาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสา วสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเร ชินปัญชระมัชชัมหิวิหะลันตังมหีตะเล สัทธาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุตโตสุรักโค ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาลิโตจลามิชินะปัญชเรติ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัตถวิสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัตถเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หัตเยเมอนุรุตโธสารีปุตโตจทาคิเน โกนทันโยปิติภาคัสสมิงโมคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสสมิงสุริโยวปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภีโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจยิเมชาตานะลาเตติลกามมา เสสาสีติมหาเทราวิจิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเทราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะอังคมังเคสุสันติตา รัตนางปุระโตอาสิทาคิเนเมตสุตกัง ทชักขังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง คันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกัง อากาเสชัตนังอาสิเสสาปาการสันติตา ชินานา นาวรสังยุตาสัตตปาการลังกตา วาตะปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชชันตุปัตถวา อาเซสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเร ชินปัญชระมัชฌัมหิวิหะลันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุตโตสุรักโค ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาลิโตจลามิชินะปัญชเรติ